น่ารัก คนไหนน่ารักคนนี้อ๋อ คนนี้เหรอ เลยเขินเขินเขิน ไหนยิ้มหวานให้คุณผู้ชมดูหน่อยยิ้มหวานให้คุณผู้ชม ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานยิ้มหวาน เขินไหนเขินแล้วไงเขินเขินเขิน เขินเหรอเขินเหรอ เดี๋ยวแกล้งหลับนะคะ1 2 3 sleep ปั๊บ wake up wake up wake up โอ้เก่งเก่ง เอ๊ะคะอ๋อหนูเก่งใช่ไหมโอ้คนนี้น่ารักคนไหนน่ารักไหนปะเป้ไหนปะเป้ไหน ปะเป้ไหนโชว์หน่อย เป้โชว์หน่อยหยิบอะไร ค่ะพูดว้าวสิว้าว ว้าว ว้าวสิว้าว ว้าว ว้าวก่อนว้าวให้คุณผู้ชมฟังก่อนว้าว ทำไมสภาพหัวมันเป็นอย่างนั้นนะ ว้าว ไหนยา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  พูดสิยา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 พูดยายาก่อนยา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 หน่อย ยายาใช่